สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมแบงค์50 บาทสมัยสงครามโลกนะครับ กดหยุดอ่านเองได้เลยนะครับเพื่อนๆ ให้เวลากดหยุดอ่านเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกินนะครับ 1 วิ 2 วิ 3 วิ โอเค กดหยุดอ่านแล้วทีนี้เราก็มาดูครับ เรามาดูแบงค์กัน นี่นะครับ กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน แคปภาพไปเลยครับ เพื่อนๆจะได้เอาไปขยายดูเองในมือถือทีหลังได้ หรือเพื่อนๆจะแคปภาพส่งเข้าไลน์ร้านกล้องถ่ายรูป และให้เขาปริ้นลงกระดาษอาร์ตมันสวยๆ จะได้เอารูปไปนั่งดูในห้างสรรพสินค้าเย็นๆ จิบกาแฟชิวๆได้เลยนะครับ แบงค์50 บาทชนิดนี้ด้านล่างเขาบอกว่าเป็นเล้งแล้วก็สีสมวงนะครับระดับไม่สวยนะครับผุๆขาดๆก็คือ 40,000 ระดับที่เก่าๆนะครับจะอยู่ที่ 90,000 แต่ถ้าระดับที่ผ่านการใช้งานแต่ยังดูใหม่อยู่ก็คือ 180,000 สภาพนี้ก็คือUNC นี่คือไม่ผ่านการใช้งานเลยคือ 300,000 นะครับ UNC 300,000 แต่ตัวนี้ไม่ใช่เนาะผ่านการใช้งานแล้วไม่ได้ผ่านการใช้งานแล้วยังสวยอยู่ 180,000 ก็ไม่ถึง ไม่ได้ผ่านการใช้งานแล้วเก่า มันก็ไม่เก่าอะครับ F 90,000 ก็ยังไม่ได้ แต่มันฉีกเลยมันอยู่ที่ระดับ G ก็คือ 40,000 บาทนะครับ ใบนี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่ดูคลิป YouTube อยู่ใต้คลิปจะมีช่อง YouTube กดเข้าไปเลยครับ มันจะมีหน้าหลักวิดีโอแล้วก็ playlist นะครับ ให้เพื่อนๆกดไปที่วิดีโอ แล้วลูดดูคลิปเหรียญโบราณเก่าๆ จากทั่วโลก 400 กว่าคลิปได้เลยนะครับ ช่องนี้เราจะรวบรวมเหรียญเก่าโบราณหายากราคาแพงจากทั่วทุกมุมโลก มาให้ทุกท่านชมฟรีแบบไม่มีกั๊กสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปหน้า ผมจะนำของที่เก่ากว่าเดิมโบราณกว่าเดิมหายากกว่าเดิมแล้วก็ราคาแพงกว่าเดิมมาให้เพื่อนๆได้ชมกันสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับไปแล้วนะครับ คลิปเราจะเน้นประหยัดเวลาของเพื่อนๆนะครับ ก็คือจะไม่ให้เกิน 5 นาทีนะครับ ส่วนมากนะครับ ถ้าไม่จำเป็นนะครับ ถ้าเนื้อหาไม่เยอะ เพราะว่าไม่อยากให้เพื่อนๆเสียเวลากับการดู YouTube แล้วก็มาฟังอะไรที่มันยาวๆเสียเวลาเนาะเพื่อนเนาะใช่ไหมเพื่อนๆ เอาน้ำเอาเนื้ออะไรไม่ต้องเอาน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ไม่เกิน 3 นาทีนะครับ ขอบคุณครับเพื่อนๆไปแล้วครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันคลิปหน้านะครับ อยากชมแบงค์สงครามโลกมีแค่ช่อง YouTube นี้ช่อง YouTube เดียวที่ท่านได้เห็นเป็นคลิปแรกนะครับ แล้วก็เป็นแบงค์ใบแรกใบนี้นะครับ ช่องอื่นไม่มีแน่นอนครับ และช่องของเราประหยัดเวลาเพื่อนๆทุกคน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เน้นเนื้อไม่เน้นน้ำนะครับ